เจ้าเป็นหยังขึ้นลงไป ฮะ ขึ้นได้บ้าบัดนี้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เออเออ ถือกน้ำเออแม่ก็อยากไปลูกก็เอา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 ดึงออกมาตายดึงออกมา เยี่ยอยากไปแล้วเนาะว่าอยากอยู่แม่ก็อยากกินไผ่อยู่
ไปยังเลย
หนูอยากเดินแล้วจ้า
ไปน้ำ
หนูอยากเดินแล้วอีพ่อบ่พาหนูเดินจากเทือ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปไปในหน่อยนี่อุ้ย สุดยอดเลยนั่นยังอยากมาถูต้นใหม่อยู่ ลูกพ่นแหงแต่ตัดหน้าตัดหลังอยู่ <laughs> นั่นนั่น ฝนกำลังหยุดนะคะก็เลยได้เดินนะคะแม่ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เดินนะฝน ทั้งวันเลย ขั้นขั้น ถูขาเขา โอ้ย เจ้าแรบชับชับเจ้าแรบชับ มามา ผุนเห็นบ่ องค์ลักมาตามแล้วผุน อาบน้ำบ่ทันได้ถูเลยขั้นถูขาแม่ มาเลยจ้า บรรยากาศร่มว่อยๆ มาทำไม
หน้าคนแม่
มาทำไม
เออ
เนี่ย
เอาย่างไปหน้าตัวละย่าง
มา มาเลยมาเลย สายตรวจสายตรวจ จวดจาดจวดจาด มาเบรกเฮ็ดหยัง
บ่เบรกจะได้คนถูตาขาเขา
ไปถูขาแม่ติ เนาะ
ตึงอาบพระไอ้พวกรักกัน
โอ้นั่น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 สันเดอะสันเดิดหลายปาดซ้ายปาดขวาดีหลายย่างเฮี้ยงขางมาดีๆเป็นหยังอืมพุ่นนะอันนี้เล่นบักเล่นแล้วก็หยุดเล่นแล้วก็หยุดเนาะอืมเออเออเออย่านบ่น้อยๆนี่ย่านบ่
เอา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 ลงเอา
อ้าวข่อยละว่าแม่นพ่อใหญ่ตุ๋ย
แม่
มาได้แต่หลานพ่อใหญ่ตุ๋ยป๊าดว้ายสาวกระโปรงเหียนอุ้ยให้ใส่นั่นเป็นหยังล่ะไปได้มาแต่ใส่คือสวยแต่ค่ะ
ใส่กระโปรงยางงามเลยดิ ไปแล้วไปแล้วสร้างจะไปแล้วนั่น
ว้ายข่อยละสะอ่อนกระโปรงเจ้าโอ้หลักของคุโซนานละพี่บัวพี่บัวเออผู้บ่าวบัวมา
รักรักคู่โซ่อะ เพิ่นเขาใกล้ได้บ่นี่
ใครแม่นะเป็นหยังพี่พ่อเขาอยู่เทิงหัวอยู่
ไหนดูให้ดูสักนิดนึงครับ
เออให้ดูสักนิดหนึ่ง
น้อยเด็กน้อย
<laughs> ผู้บ่าวมาแล้วผู้บ่าวมาแต่ทำงาน
รถน้ำปูเสียบ่
ไปบ่ขึ้นรถบ่
เขาเร็ว เร็วไปเขาเร็ว
ขึ้นรถน้ำพ่อเสือบ่
อะไรอยู่ท้ายรถ
โอเคพี่บัวเดินเข้าบ้านแล้วเราก็จะเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยวต่อนะ
ไป
โอ้เด็กน้อยเด็กน้อย
ฮึเจตีนั่น โอ้เจตัวนั้น
เจ๋มากเดี๋ยวผมบังให้ไม่หรอก
ไปไป
ไปไปไปร้อยหยามัน
นี่ครับยักษ์ยักษ์ใหญ่
เจมาเอาทางนี้ก็ค่ากินหญ้าอยู่บัดนี้ไปทำไมไปไปเพิ่นลบให้แล้ว
เอาเอา
ไปไป
อันนี้นี่หลงแล้ว
ไปเจลบแล้วนี่ <laughs> เด็กหน่อย
การมานะครับประมาณว่า
เจมาเด็กต้องหลบโอ้บ่แม่นเด็กหลบเด้เจหลบเด็กค่ะไปไปไปแม่ตายหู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 
ที่จะหลบแล้ว
หูหูหู
ง่ายไม่หอดใจดิ
พูดแล้วเมื่อนั้นก็ไปพูดแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวพูดแล้ว
วันนี้ไม่แต่งตัวเหรอ
เอ้ยวันนี้ไม่ได้แต่งค่ะว่าฝนตกก็เลยไม่ได้แต่งค่ะ
วันนี้ก็ใส่ยากอันใส่แต่ย่ำ
โอ้ยเขาป้า
แม่โอ้ปลาปลาเขาปลา
<laughs>
แม่กินบ่ได้
เขาป้าเขาป้าว่าสัน
เด็กจะน่ารักอย่างนี้
บ่ธรรมดาเด้เนี่ยแล่นปาดหน้าแม่ปาดซ้ายปาดขวา โอ้ยเลยสิเข้าป่าหายลิบเลยนี่ตัวน้อยๆนี่ ไปไป
ย่างกระโดดขึ้น
กระโดดคือกบนี่
เอาจะขึ้นมานางรถนี่ไม่ได้นางดีตัว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ นางให้เมื่อยเห็นยัง
โอ้ยบอกให้ข่อยนั่งรถนั่งขี่ว่าจอดเนาะ ขอบคุณค่ะโอ้ยได้นั่งรถวี
เด้อเด้อ
ไอ พี
นี่สาวขับบัญชีพ่อ
ไหลไปถ่ายคลิปเอา
เออ คลิปจ้า
เบอร์ก็ได้ไปลองสองช่องเบอร์ก็ได้ช่องอะไร ตอนไหนจิโลกก็อันนี้คือจิโลกโดนอยู่หรอกนี่ สองสามหมื่นหมดแล้วว่านี่
เออบ่เป็นหยังปล่อยปล่อยก่อน
เออ
เจ้าจังตามหลัง
ให้ดูน่ารักเฮ้ยน่ารักนะครับ เอารถไอ้ไฟฟ้าจอหายไปใส่
จอดอยู่บ้านจ้า
รถอยู่เพิ่นไปย่างกำลังกาย
แบตมันเสื่อมป่ะ
บ่กะกะขี่ซุมื้ออยู่
อ๋อ ชาร์จชาร์จค้างคืนบ่หรือชาร์จยังไง
โอ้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  ชาร์จคือแบบว่าถ้าเฮาบ่ค่อยได้ขี่กะมันกะสามมื้อจังได้ชาร์จ
อืมดีแต่ว่าจะชาร์จค้างคืนด้วยเดี๋ยวมันสีบวม
บ่บ่ได้ชาร์จค้างคืนจ้า
ตาโดดแห้งๆไว้เด็ก
ชาร์จเทละชั่วโมงชั่วโมง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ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 
อีหลามาขึ้นรถนะแม่เด้อแม่ได้ขี่รถเด้อ
แต่แต่ว่าแม่เขาฉลาดนะครับเอามือดันลูกเก่ง
โอ้ยำโลกหลอด
เฮ้ยเจ้าบ่ทันเห็นตอนหลุดหลอกหลอดขาดึงเสือกออกมาเลย
เออ เออ ตายตาย
ดึงเสือกออกเลยบ่ให้หลอดเลย
ไป
ตาย
เออไปบ่ได้เลยแล้ว
โคน
ที่ที่ว่าใส่เชือกนี่เผื่อเผื่อตัดนะครับ
ใช่ค่ะ
เผื่อเป็นอะไรมาก็เอามีดตัด
มีดพุดเลยพุดพุดพุด
แต่ว่าเชือกก็เส้นใหญ่
เฮ้ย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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พี่ปีกับเส้นซ้ำนี่ล่ะจนได้แยกแม่
นะ
แมน <laughs> บ่ได้เปลี่ยนดูซ้ำนะโมซ้ำ <laughs> เออ
ก็เป็นยังนะ นโมบิดตัวเยอะ บิดซ้ายบิดขวา
นะโม คัดแม่เนาะดึงแม่เนาะ <laughs> มึงแต่แต่แต่
เอ๊ะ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 
กระโดดย่อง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 เลย พุดพุด
หัวโน่หัวโน่
หัวโนข้างเดียว นอนตาอันดินแกนถูด
ตัวนอนทาง
วันนี้เรามีโอ้โห โชเฟอร์รถนะคะโชเฟอร์
โซเฟอร์ครับโซเฟอร์ครับ โซเฟอร์ครับโซเฟอร์
โอ้ยลืมสังเกตมันไม่จุกน้ำตัว
โอ้ยข่อยล่ำคายหยามอ่ะ
โอ้ยเจ้าเป็นล่ำขายยา
อ่ะพี่เซฟเลย พี่เซฟเมียจับแต่งตัวมาพี่เซฟ เมียทายเมียจับแต่งตัวแต่ว่าเมียเดี๋ยวแต่งด้วยเนาะ
เนี่ยบริหารแต่งเลย
เนาะ
บอเมียนี่แต่งดูแล้วเขาบ่อยากเห็นดอ้กเขาเขาอยากเห็นตอนอันพ่อพ่อนั่นล่ะ
โอ ชุดนี้ ชุด ชุดนี้ก็ชุดเมียเดี๋ยวไปหน่อยเมียมาแต่ง
นั่น ก็ได้ชุดเมียนั่นล่ะค่ะใส่
ย่างพร้อมมีเสียงพร้อม
ย่างไปนั่กินไปพร้อม บ่ได้ย่านเด้อองคลักษ์นี่พุดพุด
เออเอาหน่อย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  เอาหน่อยเอาหน่อย เอ
<laughs> สิขึ้นรถน้ำ
อเห็น
สิขึ้นรถน้ำเม
มาอะไร เอาหน่อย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 
ขึ้นบ่ได้ดอก
สามร้อย
อืมอีหล่าเห็นบ่เห็นบ่นี่
เออ เออเออ เออ แต่แม่เขาไม่มีขนาดเลยนะ
ไม่จ้ะ
เตะเตะเตะวะ
กาแฟมานำเสย
มันเตะมาบ่แม่นะ
ถ้าอันนี้บ่เป็นหยัง
ไป
ก็เคยไปเล่นน้ำกันกับอันนั้นอยู่
แม่มาอย่างนี้
น้ำปีปี
อื
ปล่อยไปสามตัวอยู่น้ำกันนี่กาแฟนี่อยู่กลางวงเลย
ม
เซยแล้วเนาะบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโวยวายโวยวาย
เครียดเครียดเครียด ไอ้โจ้ย
<laughs>
เฮ้ยบิดอันนี้บิดไม่มีเร่งเลยนะครับบิดบ้อมบ้อมบ้อม ไอ้โจ
เจ้าว่าย่างคือกระโดดเอา
กระโดดเอาไป
เออ
ไปเป็นช่วงเลย
ถ้าผูกยาวกว่านี้ก็ไม่ได้นะมันจะพันครับ
ใช่ค่ะถ้าผูกยาวนี่
พันกับ แม่พันกับอะไรอย่างเงี้ย
พันเลย หึหึหึ กาแฟมานำกาแฟมานำ เออเออ
เริ่มดีเนาะ
<laughs> แล่นเอา
ตาม
<laughs> กระโดดเอาเลยจ้าพุ่นพุ่นพุ่น
มันเริ่มเริ่ม
อืม
เครียดเครียดเครียด
โอ้ยเปล่าแห้ง
เฮ้ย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 ตัวแก
พ่อแม่
<laughs> ดึงแม่นี่แล้ว <laughs> อืม
โอ้ ได้เดินดีใจได้เดินแล้ว
หาวคักอืม แฟ่เอ้ย ลอยมาจนได้เนาะ
เจอสามแยกเลยองค์ลักษ์เอามีแต่ขาเงา
เออ โอ้เจ๊เรามาแล้ว
อ้าว ทำไมได้กลับมาแล้วอ่ะ ถึงเมาเหรอ ฮะ
มองหมดแล้ว
โอ้
เจ๊เรา
ถูกเมาถูกเมา
<laughs>
หนูหนูน้องหนูหนู หนูหนูน้องลูกหนูหนู
ไปน้ำหนองบ่โน่มาเด้อ
เออ เอา
โอ้โหตั้งปุ่นพุ่น ก็จอบบ่อนเอาก้อนหน้าก้นลอยกินอีหยังเติ้งหัวสั่งพุ่นเพิ่มพลังมาพร้อมพี่น้อง
ชื่นลูกชื่อเอาลูกไปลูกชื่น ไอ้ผูกลูกไปลูกไป ผูกใส่คอชื่นเลยไป ผูกใส่คอลูกชื่นไปลูกเออเด็ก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 
โอ้ย่านน้อง ย่านน้องย่านน้อง
รักน้องรักน้องชื่นรักน้อง
ย่านบ่ ส่วนมากเขาสิย่านได้ตัวหน่อยพูด
โอ้ยชื่อเด็กสูงกันเนอะ
อืมสัมผัสแม่เขาอีก
เออ
ต้นหน่อยๆบ่ได้ย่านเด้อค่ะ
เออ เออ
หน่อยๆก็บ่ได้ย่านเด้อค่ะ
ไปทางไหนเฮา
เราจะเจ้าแล้วคอยกันแยกมือแล้ว
ไปตั้งใดเฮาบัดนี้ จ้าโอเคขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผ ม
ซูเฟอร์เรา เพราะว่าเพิ่นมาหมดละเด้
ไปครับไปทางนี้เฮา
มา มาไปตั้งพี่
ไป
ไป
มันนี่ไปไกลไปย่านฝนมา
ฝนจิห้ำ
ประมาณ
ย่านฝนตกโอ้ เจ้าเป็นหยังขึ้นล่องไป ฮะ ขึ้นได้บ้าบัดนี้
ฮะ เด็ก แต่ว่าซีเรียลไหม โอ้พี่ดอกเอ้ยตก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 ทาง
เจ๊
อายเขาเลยวะ
โอ้ยเจ๊ทำไมเป็นแบบนี้
โอ้ยมีหลักฐานอีกพี่น้องมีหลักฐานอีกโอ้ยดีก่อน
เอ้ ย ข่อยได้พลาดเด็ดเจ้าแล้ว
อายเขาอายเขา คลิปดังเลยคลิปดังเลย
ไปแล้วโอ้ยอยากอายเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ยขี่รถลงข้างทาง ฮะ ไปใส่ โอ้ไปยังคำแท้ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่แม่บ๊ายบายค่ะ